และนี่ก็คือบรรยากาศที่ดีมากนะครับ เพราะว่าการมาเที่ยวแล้วฝนตก เราก็จะเห็นหมอกแบบกว้างๆไปเลย
ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้หลายๆคนคงหาที่ไปพักผ่อนรับอากาศหนาวดูทะเลหมอกกันใช่ไหมครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์แหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตในช่วงหน้าหนาวที่ไม่ไกลกรุงเทพมาก จะสวยจะฟินจะมีมุมเช็คอินตรงไหนเดี๋ยวตามไปเที่ยวด้วยกันในคลิปนี้ครับ
มาแล้วนะนะจี
โอ้โหช่วยทำมาหากินได้กับวันวันนี้แหละ
เราเดินทางออกจากกรุงเทพกันตั้งแต่เช้าตรู่ครับแล้วก็แวะทานข้าวที่จังหวัดสระบุรีช่วงเช้าก่อนที่เราจะถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงประมาณเที่ยงพอดีครับ ขับเลยตัวเมืองมาหน่อยเราก็ไม่พลาดที่จะแวะมาคาเฟ่ร้านสุดชิคกับร้านที่ชื่อว่าลาบอนพอยต์นะครับก็เป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่นะกำลังได้รับความนิยมอย่างมากๆนะครับช่วงก่อนหน้าเขาก็มีเรื่องแบบบอลลูนมาโชว์มาให้ถ่ายรูปกันนะครับแต่อย่างที่ผมไปวันนี้ก็ไม่มีบอลลูนนะครับแต่ถือว่าสถานที่ก็ตกแต่งได้สวยมีทุ่งหญ้ามีดอกไม้สีๆให้ถ่ายรูปนะครับ หรือถ้าได้ผ่านมาแล้วก็อย่าลืมแวะเข้ามาเที่ยวกันได้นะครับซื้ออาหารเครื่องดื่มแล้วก็นั่งกินชิลๆถ่ายรูปสวยๆเก็บรูปไว้เช็คอินได้ครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นไปบนเขาค้อนะครับ ถ้ากล้องมันเอียงไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่ามันชันมากนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปดูที่พักกัน ตอนนี้ เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันก่อน
จ้าจ้า
อยู่จังหวัดอะไรครับ
เบ๊กไก่ เบ๊กบู
หิวเหรอคะ
บูเต่า
หิวไหมคะ
ภูเขาภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
เมาเต้น
โอ้
ตอนนี้เราขึ้นมาบนเขาค้อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อน เพราะว่านี่บ่ายสองละ ข้าวกลางวันกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เฮ้ยอย่าเพิ่งมันร้อน มันร้อน
ได้อะ
ร้อนควันขโมงเลย
สำหรับร้านอาหารนี้อร่อยใช้ได้เลยแถมราคาไม่แรงนะมี signature ของร้านอยู่ประมาณสัก สี่ห้า เมนูถ้าใครมาก็มาลองกันได้นะครับ ท้องอิ่มกันแล้วเราก็เดินทางไปที่พักกันครับที่พักของเราวันนี้ชื่อว่า papa garden เขาค้อครับเข้าก็จะดูลึกลับหน่อยนะครับหรือเป็นเพราะว่าฝนตกก็ไม่รู้ถนนเลยดูเขอะขะไปหมดเลย เช็คอินกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดินไปที่ห้องพักของเรากันครับ
บรรยากาศดีมาก วิวสวย สวยไหม เออ กางร่มก่อน
ซึ่งวันนี้ผมจองที่พักมาเป็นแบบห้องครับ เขาบอกเลยว่าห้องนี้นี่ทีเด็ดวิวดีที่สุดนะครับ เราเลยต้องมาลอง ระหว่างนี้ฝนก็ตกไม่หยุดเลยครับ ว่าแล้วก็นั่งเล่นนอนเล่นไปก่อนครับ พักผ่อนตามอัธยาศัย สำหรับที่นี่เขาก็จะมีที่พักสองแบบนะครับ เป็นแบบเต็นท์แล้วก็แบบห้องที่ผมนอนนะครับ ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวหน่อย เพราะว่ามันจะมีจากุซี่แล้วก็ยื่นออกไปด้านนอก มีห้องน้ำในตัวนะครับ ผู้สูงอายุก็น่าจะสะดวกกว่าหน่อยครับ แต่ถ้าหนุ่มสาวก็สามารถนอนเต็นท์ได้ครับ มีห้องน้ำแยกอยู่ข้างนอก สะดวกดีไม่เดินไกลมากครับ และที่ผมเดินอยู่นี่นี่คือเวลาช่วงประมาณบ่ายสามของวันนะครับ ฝนตกแบบนี้ก็จะเห็นขาวโพลนมีแต่หมอกไหลผ่านตัวไปมาครับ บริเวณล็อบบี้ก็ตกแต่งไว้ให้สวยครับ ก็แวะมาถ่ายรูปกันได้ครับ และในช่วงเย็นก็จะมีพนักงานมาจัดเตรียมโต๊ะเตาให้เราครับ เพราะว่าเราสั่งหมูกระทะปิ้งย่างไว้กับทางที่พักครับ แถมมีจากุซี่แช่กับด้วย feel ที่พระอาทิตย์กำลังตกดิน อากาศเย็นๆก็จะเริ่มฟินกันหน่อยครับ
ช่วงเย็นของเรานะครับ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก อยากให้เห็นจริงๆ คือด้วยความรู้สึกอะการสัมผัสได้มากกว่า มันทำให้เรารู้สึกว่า มันเหมาะกับการมาพักผ่อนสักครั้งหนึ่งพาครอบครัวมา มันดีมากๆเลยนะ
แต่การมาเที่ยวครั้งนี้ของผมสิ่งที่ลำบากที่สุดก็คงเป็นเรื่องของฝนนะครับ เพราะว่าหลังคาเขาไม่ได้ยื่นออกไปไกล มีร่มสองคันน้อยๆ ก็จะกันฝนจะไม่ค่อยได้ครับ ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ผิดคาดนิดนึง พอมืดแล้วเราก็ใช้เวลาช่วงที่ดีที่สุดกับการแช่น้ำอุ่นฟินๆพักผ่อนไปครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ช่วงประมาณหกโมงสิบห้านาทีพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่ โดน หมอกปิดอยู่นี่เลย ตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบ องศานะครับ บรรยากาศแบบนี้ หนาวไหม
มีผู้เต่าด้วย
อากาศสบาย
ตื่นเช้ามาแบบนี้เห็นภูเขาสีเขียวกับอากาศเย็นๆ แล้วก็มีกาแฟอุ่นๆ นี่มันก็ชื่นใจกันหน่อยแหละใช่ไหมครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศช่วงเช้าเสร็จก็ถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้เช็คอินครับ ในส่วนของอาหารเช้าที่นี่เขาก็จะเสิร์ฟเป็นข้าวต้มข้าวผัด American breakfast ขนมปังปิ้งชากาแฟผลไม้ก็เป็น basic ทั่วไปคล้ายๆกัน
นั่งต่อไปเจิม
อ๋อ ให้แตงเล่นน้ำด้วยนะ
อืม
โอเค
งั้นเดี๋ยวขอจะไปเข้าห้องน้ำก่อนจ้ะ
ใช้เวลาช่วงสายๆซึมซับบรรยากาศพักผ่อนให้เต็มที่อาบน้ำอาบท่าเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เช็คเอาท์ออกจากที่พักครับ
เอาไปดีต่อนะ
เราเช็คเอาท์กันเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อแล้วก็เดี๋ยวเราย้ายที่พักกันด้วยเดี๋ยวตามไปด้วยกันพร้อมไหมเพเทิล
ไปแล้ว
Let's go
ติดเยอะ
เช็คเอาท์กันเรียบร้อยแล้วจุดมุ่งหมายแรกของเราที่เราจะไปกันก็คือไปรษณีย์เขาค้อครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าที่ทำการไปรษณีย์ที่นี่นี่วิวสวยมากๆเลยนะครับถ้าไม่นับเป็นสถานที่ทำการเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลย บรรยากาศก็ดีมากๆครับเหมาะแก่การมาถ่ายรูปมากๆถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สูงแล้วก็มองวิวได้กว้างมากๆและที่นี่ก็มีลานกางเต็นท์ให้สำหรับคนที่ชอบกางเต็นท์มาด้วยครับห้องนงห้องน้ำก็มีให้บริการเรียบร้อยเลยครับถ้ามากันแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้เช็คอินนะครับ จากไปรษณีย์เขาค้อเราก็เดินทางมาต่อกับอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คสำคัญวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วที่หลายๆท่านก็คงมาเที่ยวกันและก็ได้ยินชื่อเสียงที่นี่เพราะว่ามันสวยมากๆเลยครับ จะมาช่วงเช้าก็ดีช่วงสายก็ดี เพราะว่าที่เนี่ยมาตอนไหนเราก็ยังจะเห็นหมอกสวยๆเป็น background วิวข้างหลังอย่างนี้ตลอดเลย ในวันที่ฟ้าเปิดอากาศดีๆแบบนี้ก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่าการมาไหว้พระขอพรกับการมาเที่ยวในครั้งนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระขอพรกันข้างในดีกว่าครับ วัดแห่งนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนนี่ต้องมากันเลยนะครับ เป็นสถานที่ที่สวยมากทั้งสถาปัตยกรรมการตกแต่งนะครับลงตัวมากๆ
เล่นมานี่ เล่น
ไหว้พระขอพรกันเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมครับ มาถึงนี่ก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้เช็คอินครับ จะได้รู้ว่าเราได้มาถึงแล้วนะที่เนี่ย เที่ยงแล้วเราก็ไปหาข้าวทานกันครับ เราเดินทางไม่ไกลจากตัววัดครับ ลงไปที่ร้านที่ชื่อว่าโรงเตี๊ยม ร้านนี้ก็เป็นหนึ่งร้านใหญ่โตอยู่ติดถนนใหญ่หาไม่ยากครับ เป็นร้านอาหารที่รู้สึกว่ากึ่งแนวครอบครัวหน่อย วิวอาจจะไม่ได้สวยมาก แต่รับรองว่าอาหารใช้ได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเดินทางย้อนกลับมาเข้าที่พัก และที่พักของเราวันนี้ชื่อว่าร่มการเวกเขาค้อครับ ทางเข้าก็จะดูลึกลับเล็กๆหน่อย แต่พอเข้าไปก็ต้องร้องว้าวกันเลย เพราะว่าที่นี่วิวสวยมากๆเลยนะ
เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ห้องพักกัน ส่วนใหญ่ที่พักบนเขาค้อก็จะต้องเดินนะ ถ้าเราพาคนสูงอายุมานี่อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าในเรื่องของการแบบเดินอะไรอย่างนี้นะครับ
วันนี้ผมจองห้องพักเป็นแบบโซนด้านหน้าใกล้กับตรงจุดชมวิวเลย ก็คือเปิดประตูห้องเดินมานิดหน่อยก็จะเห็นวิวสวยๆแบบนี้เลยครับ สวยมากๆเลยนะ
เราก็จะแบบเห็นภูเขานำไปก่อนใครเลยอะแบบว่าคนอื่นก็จะอยู่แบบโซนด้านหลังเราแบบนี้นะครับของเราจะยื่นมาด้านหน้าสวยมากๆสำหรับที่นี่ เดี๋ยวเราดูทะเลหมอกตอนตอนเช้ากัน
ในช่วงเย็นก็ต้องบอกเลยนะว่าบรรยากาศยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับ อากาศเย็นๆมองเห็นแสงพระอาทิตย์ที่กำลังตก มีภูเขาสีเขียวล้อมรอบ มันดีต่อใจมากๆเลยนะ ก่อนที่ผมจะพาครอบครัวออกไปทานข้าวเย็นกันที่ร้านไร่สองเราครับ ที่ร้านอาหารของเขาก็จะมีเพลงคันทรี่ให้ฟัง แถมที่เนี่ยมีเบียร์คราฟต์ด้วย เป็นเบียร์คราฟต์ที่เขาทำเอง เป็นแบบเบียร์คราฟต์มะขามอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครมาก็มาลองกันได้ครับ เช้าวันใหม่กับบรรยากาศที่แสนสดชื่น เมื่อคืนฝนตกหนักครับ แต่วันนี้ตื่นมาเช้าตรู่เลยไม่ได้ออกมา อาจจะไม่ได้เห็นหมอก แต่ช่วงสายๆก็ยังเห็นหมอกอยู่บ้างครับ บรรยากาศประมาณ ยี่สิบ องศา เย็นสบายเลย บรรยากาศยามเช้านะครับ ก็ถือว่า วันนี้ฝนตกเมื่อเช้าตั้งแต่หกโมงนะ หมอกแล้วเลย <laughs> วันนี้หมอกไม่มีนะ หมอกจางมากเลยนะครับ แต่บรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าโอเค แต่อย่างที่ผมมาพักฝั่งเนี้ย วันนี้วันที่สองใช่ไหมครับ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่พักอีกฝั่งหนึ่งก็ถือว่าวิวสวย แต่อาจจะไม่ได้เห็นหมอกเยอะเหมือนเมื่อวานนะครับ เพราะว่าด้วย location ที่โซนฝั่งนี้คนจะเรียกว่า อ่ามีโรงแรมรีสอร์ทเยอะกว่าโซนฝั่งนั้นนะ ฝั่งนั้นมันก็จะเป็นทำสวนทำไร่ มันก็จะเลยแบบ เออมองไปก็เขียวเยอะ จะไม่ค่อยเห็นโรงแรม การมาเที่ยวในครั้งนี้เท่าที่ผมสังเกตก็รู้สึกว่าครอบครัวผมก็มีความสุขมากเลยนะครับ มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็เป็นหนึ่งความสุขของเขา ถ้าพาครอบครัวมาแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปสวยๆเก็บเป็นความทรงจำดีๆไว้ครับ สายหน่อยเราก็เดินย้อนกลับมามาทานอาหารเช้าของโรงแรมกันครับ อาหารเช้าที่นี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ เขาก็มีหลากหลายมาก ก็คือตัดกับเมื่อวานที่เราไปนะ เขาก็จะมีไข่กระทะก็มีนะครับ แล้วก็พวกเบรคฟาสต์ทั่วไป ข้าวต้มข้าวต้มมีครบนะครับ แล้วก็น้ำผลไม้ผลไม้มีให้ทุกอย่าง ก็เหมาะว่าสำหรับมาครอบครัวแล้วก็ ถ้าพาผู้ใหญ่มาถือว่าสะดวกที่นี่ เดี๋ยวเรากินก่อน มี เหมือนลูกค้ามาพักครับ แล้วก็ให้ผมช่วยถ่ายภาพให้ก็เลยถ่ายภาพไป เมื่อกี้กินข้าวอยู่ เหมือนกล้องเขามีปัญหา เราก็เลยต้องสวมรอยอาชีพช่างภาพ <laughs> ช่วยเหลือหน่อย กล้องเราไม่ติดนะ ก็ตอนนี้เราเก็บของกันเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะเที่ยวกันก่อน ก่อนที่จะเดินทางกลับ ยังไงเดี๋ยวไปด้วยกันครับ โอ้ย
เดี๋ยวค่อยลงนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไป let's go
อันตอนนี้มันพี่จะบันไดตัวใหญ่นะจ๊ะ
มาแล้วอะไร
มาแล้วได้ยิงครับ
เรามุ่งหน้าไปกันต่อกับอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่เด็กๆชื่นชอบแน่นอนครับ กับที่ชื่อว่า Amazing Dinosaur ที่นี่ก็ถือว่าตกแต่งได้สวยงามเลยครับ ถ้าใครมีลูกมีหลาน บอกเลยว่าน้องๆถูกใจแน่นอน เขาเดินได้ทั้งวันเลยแหละ
แต่อย่างนี้มันออกมาจากป่าเนี่ย เดี๋ยวมันออกมาจาก
ไหนนำเที่ยวหน่อย มีอะไรบ้างรีวิวหน่อย
สำหรับ Amazing Dinosaur เขาค้อที่นี่ถ้าใครอยากดูคลิปเต็ม เดี๋ยวไว้ไปดูในหน้าหลานพาเที่ยวนะครับ
อือหือ
เราเดินทางกันไปต่อไปอีกหนึ่งคาเฟ่ดังกับที่ชื่อว่าคาเฟ่ป่าสนเขาค้อครับ ซึ่งคาเฟ่นี้ก็จะตั้งอยู่ในบริเวณเป็นกลางป่าของป่าสนเลยนะฮะ feel บรรยากาศเหมือนกับอยู่บ้านต่างประเทศมากๆ ส่วนราคาเครื่องดื่มก็ไม่ได้แพงมากครับ มาตรฐานทั่วไป ถ้ามาแล้วก็มาแวะถ่ายรูปสวยๆเช็คอินกันได้ครับอา feel เหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะ และอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คสำคัญมาเขาค้อแล้ว ถ้าไม่มานี่ถือว่าพลาดเลยนะครับ กับทุ่งกังหันลมเขาค้อ ที่นี่ถือว่าวิวสวยมากๆนะครับ แถมว่าบรรยากาศดีมากๆ เรามาเที่ยวก็ใช้บริการรถรางของชุมชนครับ จะเป็นการพานั่งรถขึ้นไปจุดข้างบนสุดก่อน แล้วก็จะเป็นการเที่ยวย้อนลงกลับมาครับ
เรานั่งรถรางขึ้นมานะครับ ก็เป็นรถขับนี่แหละ เขาก็จะมีกิจกรรมข้างบนให้เล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มูล่าวันนะครับ ก็คือลากรถไม้เนี่ยแหละไปลงเนินมานะครับ อยากเล่นกี่รอบก็ลากกันเอาเอง และนี่ก็คือสามวันสองคืนสำหรับเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ต้องบอกเลยพาครอบครัวมาเที่ยวดีมากๆ ช่วงอากาศหนาวน่าสวยแน่นอนครับ ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตาม และเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ
สิ่งที่ผมอยากจะบอกจริงๆก็คือวันหยุดวันว่างอย่าลืมพาครอบครัวมาเที่ยวกันบ้างนะครับ มาพักเขาค้อหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปี อย่างที่เขาว่าไว้จริงๆแหละครับ และเจอกันคลิปหน้าครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย